ขอให้ทีมงานจงโชคดี 3 2 1 ไป ดันไป ดันไป การเดินทางถือว่าดี เนียนเหลือเกิน
ก็ไปได้นะ
คันแม่นว่าบ่อันนั่งโดนสิเบานี่ อันนี้มันแห้งแน่แล้ว มันยัง
นี่เลยเนาะ
จะไปลงไปค้างฐานอยู่นานนะครับ นกตัวไหลท่าน 47 48 49 50 ครับ ยังนกยังไหลนะครับ อีกนะครับ การวางหางเริ่ม เอา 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 ดัน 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 ดันนะครับ ดันแล้วท่าน ดันแล้ว โอ้ย เสียหายเลยจอยเอ้ย ตายห่าแล้ว จะพี่น้องนะครับ องศาเด้อ นะ ทางช่างเพิ่นถอน เนื่องจากบั้งไฟค้างฐานโดน นะ บ่ว่ากัน ครับ บ่เสียหายหยังดอก หางดี ดูระดับ ค่อยยกค่อยเคลื่อนตัวเบาๆ ควันยังติดมาตลอด
โอ้ เบา เบา
ครับ องศาบ่สูงเด้อจอย และการลงก็ถือว่าดี แต่องศาเฮาบ่สูงนะครับ ครับ องศานี่แค่ 30 องศานะครับ 40 45 นะครับ ประมาณ 30 องศาท่านครับ เสียหายนะครับ 145 คะแนนผ่านไป ด้านซ้ายของกลุ่มควันปุ้มๆ เสื่อมภาพ
ทำไมเมื่อกี้เหมือนรอนานๆ เครื่องบินมา
ค่อยยกค่อยหมุนตีเป็นวงแคบ
อันอยู่มุมบ่ได้บ่
วาสนานี่แหละคือวาสนาเงินนะครับ
เอา ไปไหนไม่รู้
เงิน120,000ก็เลยรอดไป หมุนตีเป็นวงแคบๆเบาๆ ด้านซ้ายของเส้นควัน เอาไป หาตำแหน่งของมันแจ้ง ก็บอกไฟเป็นร่องนะครับบอกไฟเป็นร่องได้เด้อตัวเลขที่พี่น้องคุยกัน350นั่นนะครับ ถือว่าเป็นร่องเพราะตอนนี้กำลังใน200ท่าน กับเบิ่งเลข300นะ เบิ่งเลข300กับตามที่พอได้แจ้ง นี่ละความ เสียหายมันอยู่จุดนี้นะครับ
300ได้บ่
หัวด้านซ้ายของด้านขวา หัวด้านขวาของด้านซ้าย โยกเบาๆตำแหน่งหางในกลุ่มควัน หัวด้านขวาหางด้านซ้าย ไปซ้ำนี่สิได้มากหน่อยซ้ำไหนรอฟังเลขสุดท้าย ตอนนี้ให้ทีมงานตากล้องได้ไล่หาง ห่างจาก กับจากจุดจับเวลาพอดีนะครับห่างจากปลายไม้ ต้นสูงนี่ต้นหวานี่หรือต้นหยังนี่ ประมาณจากหนึ่งแขนนะครับ ทางลันธรณีในช่องพอดี
เดี๋ยวรอเวลาสุดท้ายนะครับ
กบหว่ากับต้นสะแบงได้ช่องพอดีพอดี นะครับ290ในตอนนี้นะครับ